แก้วตากลัวตุ๊กแก แก้วใจ แก้วตา เป็นฝาแฝดกัน ทำดีทุกวัน แม่นั้นดูแล แก้วใจเป็นพี่ เกิดปีมะแม ไม่ทำตัวแย่ กลัวแม่เสียใจ แก้วตาเป็นน้อง แก้มผ่องสดใส แย้มยิ้มละไม แลไปงามตา แก้วตา แก้วใจ เดินไปที่นา เก็บแค แกงป่า แตงกวา แตงโม แล้วกลับบ้านมา หน้าบานชัยโย แม่พา แตงโม โอ้โห แดงจัง กินจนอิ่มแปร่ ตุ๊กแก เสียงดัง แก้วตากลัวจัง นั่งทำงอแง แม่พา แก้วตา ออกมาที่แพ ดูพ่อทอดแห ชะแงดูปลา เจ้าแมวตัวใหญ่ เข้าใกล้มองหา อยากกินปลาหนา แก้วตาดูแล แสงแดดแรงจ้า แม่เอาปลาแพ เป็นแถวดีแท้ วางแบตากแห้ง